สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ จริงๆ LUNA หรือเทอร่าเนี่ยผมเคยพูดมาครั้งหนึ่งในคลิปแรกนะฮะ จริงๆคลิปแรกเนี่ยก็ลงไว้ตอนที่ราคามันลงต่ำๆนะฮะ ตัวผมเองเนี่ยเอ่อ ตอนลงคลิปแรกนี่ผมก็พอดูดวงเขาแล้วผมก็ตัดสินใจซื้อเหมือนซื้อหวยอะฮะ เหมือนซื้อลอตเตอรี่นะฮะ ซื้อไป เท่าที่ตัวเองต้องคิดคิดว่าจะต้องยอมเสียได้นะ เพราะว่าอะไรก็เป็นไปได้ มันก็เกิดปัญหาอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไม LUNA นะฮะ ถึงได้ตกต่ำขนาดนี้นะ เหมือนชีวิตเหมือนคนล้มละลายเลยนะ ก็ลูกศิษย์ในสำนักก็หลายๆคนผมวิเคราะห์ดวงชะตา แต่ด้วยความว่าตัว วันเกิดของ LUNA เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาอย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมันมีปัญหาเนี่ยผมก็เลยต้องเอาดวงของเขาเนี่ยมาวิเคราะห์ นะ เอ่อที่คิดว่ามันน่าจะใช่เนี่ยมีอยู่สองวันมีอยู่สองวันนะฮะมีอยู่สองวัน แล้วก็ดวงของผู้สร้างนะก็คือโดผมเรียกสั้นๆว่าโดแล้วกันนะ เอ่อคลิปนี้เนี่ยก็จะพยายามแก้ความบกพร่องนะฮะเพราะว่ามีหลายๆท่านบอกว่าเสียงเบาจริงๆผมก็พยายามพูดใกล้ไมค์ที่สุดแล้วนะ อีกข้อหนึ่งก็คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าตัวเมาส์ผมเนี่ยมันเป็นสีขาวพอเวลาขยับเมาส์เนี่ยมันก็เลยไม่เห็นอันนี้ผมขอแก้ไขเปลี่ยนสีเมาส์ให้นะฮะต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าเอ่อ วิดีโอผมเนี่ย เจตนาแรกผมตั้งใจจะทำให้ลูกศิษย์ในสำนักดูไม่ได้ตั้งใจจะให้บุคคลภายนอกดูนะฮะแต่ด้วยความว่าคลิปวิดีโอเนี่ยที่ลงในใน ไลน์เนี่ยมันลงได้ห้านาทีลูกศิษย์บ่นว่ามันสั้นเกินไปขอยาวกว่านี้ผมก็เลยต้องมาทำเป็นช่องนะฮะ ก็มีผู้สนใจจากบุคคลภายนอกเนี่ยติดตามผมค่อนข้างเยอะผมก็ขอขอบคุณนะฮะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ขอบคุณมากๆจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโออื่นๆต่อไป ก็คลิปวิดีโอแรกๆผมนะฮะที่ผมทำนายไว้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะกากนิดนึงนะเพราะว่า ผมทำเนี่ยเอาสาระสำคัญไม่ได้เอาแบบเนื้อหาที่ถูกต้องนะฮะแล้วภาษาอังกฤษผมเนี่ยก็งูงูปลาปลา snake fish fish นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าถือสาผมเลยนะฮะขอให้เอาสาระสำคัญก็พอต้องนำเรียนขออภัยไว้ด้วยนะ เอ่อเรามาดูนะครับจริงๆตัว Coin Market Cap เองเนี่ยตอนนี้ตัว LUNA เองเนี่ยนะฮะราคาอยู่ที่อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยทุกๆ Exchange นะฮะเอามาเอามาเฉลี่ยกันเนี่ยจะอยู่ราคาประมาณนี้ก็มีคนถามผมว่าราคาเนี่ยจะไปถึงหนึ่งบาทได้หรือไม่ นะฮะ ปัญหาจะถึงหนึ่งบาทได้หรือไม่หรือจะจบแค่นี้นะฮะ ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าการลงทุนเนี่ยนะฮะจะต้องอยู่บนพื้นฐานถ้าเป็นเหรียญในลักษณะนี้เนี่ย ต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเสี่ยงค่อนข้างเหมือนหวยนะคือซื้อแล้วเนี่ยต้องคิดเลยว่า กระดาษที่เราซื้อไปหรือลอตเตอรี่ที่เราซื้อไปเนี่ยจะกลายเป็นเศษกระดาษได้เป็นที่แน่นอนนะพยายามอย่าอย่าอ่าอย่าหวังรวยทางลัดนะฮะถ้าคนมันจะรวยอ่ะซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวมันก็ถูกนะอันนี้ ตอนนี้ตัวตัวเทอร่าเองเนี่ย โดนอะไรนะเราจะวิเคราะห์วิเคราะห์จากจากดวงแต่ก่อนที่เราจะวิเคราะห์จากดวงเนี่ยเรามาดูที่กราฟ ราคาก่อนนะ กราฟราคาเนี่ยเคยขึ้นสูงสุดเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกสี่นี่ครั้งหนึ่งนะแล้วไปขึ้นสูงสุดอีกครั้งหนึ่งคือวันที่วันที่สี่นะวันที่สามที่สี่ที่สองที่สามที่สี่เมษายนแล้วตกลงมานะจาก สี่พัน จาก สาม สี่พัน บาทเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ไม่ถึงสตางค์นะตอนนี้ก็คือหนึ่ง คือหนึ่งสตางค์นะฮะตีซะหนึ่งสตางค์หรือสองสตางค์ กลายก็เหมือนลอตเตอรี่ที่กลายเป็นเศษกระดาษแล้วถามว่า อ่ะมันเกิดจากอะไรนะ ตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ยตอนที่ผมทำคลิปคลิปคลิปช่วงแรกๆเนี่ยผมซื้อกันอยู่ในช่วงนี้นะตอนนี้เมาส์น่าจะเห็นเป็นสีได้แล้วนะครับผมพยายามทำให้เป็นสีที่มันเป็นเฉดแตกต่าง อ ตอนที่ผมทำนายเนี่ยน่าจะลงอยู่ในช่วงประมาณราคานี้นะก็มีลูกศิษย์พากันซื้อหวังรวยทางลัดนะฮะก็ซื้อเหมือนหวยผมก็บอกว่าให้ซื้อเหมือนหวยนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าราคามันลงเนี่ยเราจะได้ยอมรับได้นะคือยอมรับความเสี่ยงได้ตอนนี้เนี่ยทุกคนหวังที่ราคาหนึ่งบาทนะ ถ้าเกิดจากตรงนี้ไปถึงราคาหนึ่งบาทเนี่ยก็อาจจะพลิก จากหน้ามือเป็นหลังมืออยู่พอสมควรแต่ จะเป็นหนึ่งบาทได้ไหมนะอันนี้ก็เป็นกราฟที่เอาไว้ลุ้นกัน เอ่อลุ้นนะฮะลุ้นว่าราคาของ LUNA เนี่ยจะกลับไปหนึ่งบาทหรือไม่เนี่ยลุ้นยิ่งกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกนะอันนี้ก็เป็นตัวกราฟเรามาดูที่ดวงนะครับจริงๆตัวเรื่องวิเคราะห์ดวงเนี่ยผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะว่ามันมีการเปิดนะเขาเรียกว่าเป็นการเปิดตัวของ LUNA เนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสอง นะคือปี หนึ่งเก้า เวลา ห้าทุ่มนะฮะผมก็ เพื่อความถูกต้องผมก็เลย เขียนเปิดตัวไว้ที่ประเทศเกาหลีนะฮะก็คือผูกลัคนาที่เกาหลีอันนี้ก็น่าจะมีความถูกต้องแม่นยำแต่ถึงจะผูก ประเทศไทยก็ยังไม่ผิดนะฮะเอ่อเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นวันเกิดที่ ยี่สิบสาม เมษายน หนึ่งเก้า เนี่ยเวลา ห้าทุ่มเนี่ยเขาจะเกิดราศีอะไรเขาเกิดราศีเมษนะฮะเกิดราศีเมษ เอ่อในช่วงที่ราคามันตกต่ำลงมาในช่วงนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัวราหูเองเนี่ยย้ายมาทับแต่อันเนี้ยผมตั้งเวลาก็คือตั้งในจุดที่เขาเคยทำสูงสุดมาครั้งแรกคือ ยี่สิบหก นะฮะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เนี่ยเคยทำราคาจุดสูงสุดหรือ all time high เนี่ยในครั้งแรกเนี่ย ถ้าสืบจากดวงนี้เนี่ยก็มีพุธต้องจันทร์ก็คือดาวพุธต้องจันทร์และอาทิตย์ต้องพฤหัส เห็นไหมฮะ ตัวพุธและอาทิตย์เนี่ย นะฮะทับทับตัวนี้เลยฮะ ทับดาวพฤหัส ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ราคาเนี่ย นะกลับขึ้นมาก็ดีดตัวสูงขึ้นได้นะก็ดีดตัวสูงขึ้นได้ ตัวดวงนี้เนี่ยถามว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าตัวดวงเนี่ยสามารถบอกได้นะฮะว่ามันขึ้นเพราะอะไร แล้วเป็นไปตามตำรานะ เวลาเกิดก็มีส่วนที่จะถูกนะฮะ แล้วครั้งที่สองเนี่ยราคาขึ้นในช่วงสองเมษายนหกห้านะฮะ เกิดเพราะอะไรนะเกิดเพราะอะไร ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่พอสมควรที่จะบอกว่ามันขึ้นเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ปรากฏเหตุผลนะมันก็เลยทำให้กังขาอย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าการขึ้นครั้งที่สองเนี่ยไม่มีเหตุผลนะ ปรากฏในดวงชะตาเลยไม่ปรากฏเหตุผลนะปรากฏแค่พระจันทร์ทับอาทิตย์ซึ่งก็เป็นเกณฑ์หนึ่งก็จริงแต่ก็เป็นเกณฑ์ที่ไม่ได้บ่งบอกถึงโชคใหญ่ที่ราคาเนี่ยจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดใหม่ คือ สามพันเก้าร้อย บาท นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยวันเกิดนะฮะของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเนี่ยยังมีข้อสงสัยอยู่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะ ปัญหาสำคัญที่สุดเนี่ยถ้ามันไม่ใช่วันเกิดนี้แล้วมันเป็นวันเกิดไหนได้บ้างนะ เราก็เลยพยายามหาวันเกิดอีก ครั้งหนึ่งนะก็มีคนเสนอว่ามันมีการรัน รันตัว เทอร่าเนี่ยหรือ การรันในโปรแกรมเทอร่าเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หนึ่งเก้า เหมือนกันนะ พอคำนวณดวงออกมาแล้วเนี่ยนะฮะคำนวณดวงออกมาแล้วเนี่ย ถามว่ามันมีดาวดวงไหนที่ทำให้ราคาขึ้นในช่วง ยี่สิบหก ธันวาหรือไม่นะ พอคำนวณออกมาแล้วนะฮะมีพระศุกร์เนี่ยต้องอังคาร เกณฑ์ลักษณะนี้ก็เป็นเกณฑ์โชคได้เหมือนกันพระศุกร์ต้องอังคารนะนะฮะ กรณีพระศุกร์ต้องอังคารเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาขึ้นได้นะอันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะ ต่อมาเนี่ยมันขึ้นวันที่สองเมษายนนะฮะวันที่สองเมษายนเนี่ยมันมีอังคารต้องศุกร์ วันเกิดนะฮะวันเกิดคือยี่สิบหกกรกฎาคมหนึ่งเก้าเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะสอดคล้องกับการขึ้นการลงของราคา แล้วเหตุไฉนราคามันถึงตกลงมาขนาดนี้นะ พอเราดูจากดวงชะตาเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยนะฮะเสาร์มันเล็งอาทิตย์และศุกร์เสาร์ทับหรือเล็งศุกร์เนี่ยมันทำให้ล้มละลายได้นะฮะคือเหรียญเนี่ยถ้า ในดวงของเหรียญเองเนี่ยถ้าเสาโคจรทับศุกร์เนี่ยเหรียญนั้นต้องระวังนะ แม้ว่าในดวงคนเองเนี่ย ผมเคยดูดวงคนที่ถูกศาลล้มละลาย นะฮะ พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยแล้วก็พิพากษาล้มละลายเนี่ยก็จะเป็นเสาทับศุกร์ศุกร์ทับเสาหรือไม่งั้นดาวศุกร์ก็เป็นวินาศนะฮะ คนที่มีราหูอยู่ในเรือนการเงินก็ดีเนี่ยเสาเรือนการเงินก็ดีเสาทับศุกร์ก็ดีเนี่ยอันนี้ต้องระวังให้มากในเรื่องการล้มละลาย ฉะนั้นเนี่ยเสาทับศุกร์เนี่ยก็ทำให้ราคาดิ่งลงมาได้เหมือนกันเหมือนชีวิตคนเลย แต่ถามว่าถ้าเป็นโดนราหูเล่นอย่างกรณีนี้เนี่ย นะฮะ อย่างกรณีที่ราหูเล่นสมมุตินะฮะ ถ้าเราผูก นะฮะผูกผูกนะฮะผูก ในเวลานี้คือวันนี้นะในวันนี้ก็คือวันที่สิบห้านะฮะ วันที่สิบห้าพฤษภาคมนะสองห้าหกห้า ถ้าเกิดถ้าเกิดนะครับเป็นวันที่นะเราจะมาดูแนวโน้มว่าราคามันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้ไหมนะฮะ เรามาดูในวันเอาวันแรกก่อนนะฮะก็คือถ้าเกิดวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้า หกสองนะ ถ้าเขาเกิดวันนี้ราคาเนี่ยอาจจะดิดกลับไปก็คือหลังจากวันพรุ่งนี้คือวันที่สิบหกอังคารจะทับศุกร์ กรณีอังคารทับศุกร์ก็ทำให้เกิดโชคใหญ่ได้เหมือนกันนะหรือไม่งั้นต้องรอพระศุกร์มาทับอังคาร หรือไม่งั้นต้องรอพุธมาทับจันทร์นะในกรณีที่อังคารจะโคจรไปทับศุกร์เนี่ยนะฮะก็มีแนวโน้มนะฮะเป็นไปได้ก็คือในช่วงวันที่สิบหก สิบหกพฤษภาถึงยี่สิบห้ามิถุนา ส่วนพระศุกร์เนี่ยจะไปทับอังคารได้เนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ ปลายเดือนมิถุนายนนะฮะ ส่วนพระพุธเนี่ยจะไปทับจันทร์ได้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้จะอยู่หลังวันที่ ยี่สิบห้ามิถุนา ดังนั้นแล้วเนี่ย ในกรณีที่ LUNA เกิดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกสอง หรือปี หนึ่งเก้า เนี่ย หากราคาจะกลับตัวได้นะคือมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะพุ่งขึ้นมาได้ส่วนจะพุ่งมาถึงหนึ่งบาทได้หรือไม่เนี่ย พรุ่งนี้ นะหลังวันพรุ่งนี้คือวันที่สิบหกพฤษภาจะเป็นตัวชี้วัดถ้านะฮะถ้าวันเกิดคือ ยี่สิบสาม เมษาถูกต้องนะแต่ถ้ามันวันที่ยี่สิบสามเมษาไม่ถูกต้องล่ะ เรามาดูวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมหนึ่งเก้านะฮะซึ่งเป็นข้อมูลที่ลูกศิษย์นำมาให้อีกทีหนึ่ง พอเราคำนวณนะฮะไปดูแล้วเนี่ยอย่างที่บอกฮะว่าการขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุผลของมันคือพระศุกร์นะทับอังคารอังคารทับศุกร์ โอกาสที่ดาวอังคารจะโคจรไปทับศุกร์ หรือดาวศุกร์ไปทับอังคารได้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ไหมเราก็ต้องย้อนกลับมาวันที่สิบห้า นะฮะ สิบห้าพฤษภานะสองห้าหกห้านะฮะ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะ พระศุกร์เนี่ยจะโคจรมาทับอังคารเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสักเอ่อวันที่นะฮะวันที่นี้เนี่ยผมจะบอกให้แบบ แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะก็คือ โอกาสที่ ที่ราคาจะกลับมาได้เนี่ยจะอยู่ในช่วงในช่วงวันที่แปดสิงหาไปแล้ว ก็คือต้องรอให้ อ่า พระศุกร์เนี่ยมาทับอังคาร นะฮะแต่ตอนนี้มันมีอาทิตย์มาเล็งพฤหัส โอกาสที่ราคาจะกลับมาได้วันพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดการสับสนและเพราะว่าถ้า วันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะตัวอังคารไอตัวตัวอังคารเนี่ยไปทับศุกร์ในดวงอันนี้มันก็ขึ้นได้นะ อาทิตย์ทับเล็งพฤหัสมันก็ทำให้ขึ้นได้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยการขึ้นครั้งนี้เนี่ยสอดคล้องกันทั้งสอง สองวันเกิดนะสองวันเกิดแต่ถ้าใช้กรณีที่ราคาเนี่ยจะดีดกลับมาได้เนี่ยต้องรอพระศุกร์เนี่ยโคจรมาทับอังคารอยู่ในเรือนนี้ก่อนคือ ตั้งแต่ วันที่เจ็ดที่แปดสิงหาไปแล้วอ่ะนะฮะ ส่วนอังคารเนี่ยจะมาทับศุกร์ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้ฮะปีหน้าเลยนะโอกาสที่จะมาทับศุกร์ตรงนี้เนี่ย ถึงปีหน้าเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ ตัว LUNA เองเนี่ยจะกลับมาถึงหนึ่งบาทเนี่ย สิ่งที่จะวัดได้นะฮะก็คือวันพรุ่งนี้ ถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยมีข่าวดีที่ดีดราคาขึ้นมา ถ้าเราสังเกตเห็นการซื้อขายในบล็อกนี้ทั้งบล็อกจะเป็นพวกรายย่อยไม่ใช่รายใหญ่ แปลว่ายังไม่มีทุนใหญ่ๆเข้ามาที่สามารถดีดราคาจนเกิดแท่งเทียนที่ยาวขนาดนี้ได้ นะฮะต้องอาศัยรายใหญ่ๆหรือเม็ดเงินจำนวนมากๆนะซึ่งผมก็ดูแล้วว่าตัวโดเองเนี่ย ยังไม่สามารถหาเม็ดเงินนะฮะมาทำให้มูลค่าตรงนี้ดีดกลับขึ้นมาได้ อ่ะมาถึงจุดนี้ มาถึงจุดนี้นะเราจะมาดูที่ดวงของตัวโดเองนะก็เป็นข้อมูลที่ลูกศิษย์เอามาให้ ตัวโดเองเนี่ยถึงภาวะ ล้มละลายหรือยัง ยังฮะเพราะว่าตัวเสาเองเนี่ยยังไม่โคจรทับศุกร์ เสาจะโคจรทับศุกร์ก็คือปีหน้า ตัวโดเองเนี่ยเกิดราศีสิงห์นะฮะ ราศีสิงห์เนี่ย ราหูอยู่ในภพสุภะเนี่ยหากเป็นคดีความโอกาสแพ้สูง นะถ้าขึ้นโรงขึ้นศาลโอกาสถูกฟ้องคดีก็มีความเสี่ยงสูงเพราะราหูอยู่ในภพสุภะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยจะเริ่มมีการขัดแย้งกันเนี่ย กับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างหนักหลังจากนี้ เพราะว่าพระเกศเนี่ยจะย้ายวันที่สิบสามมิถุนายน นะฮะเสาเองเนี่ยจะโคจรไปเล็งอาทิตย์และ เล็งศุกร์เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าโดจะล้มละลายหรือไม่ล้มละลายเนี่ยหรือโดเนี่ยจะฝ่าฟันไปได้หรือไม่เนี่ยต้องรอดาวพฤหัสมาช่วยอยู่ในภพสุภะ ก็คือหลังสงกรานต์ไปแล้ว ถ้าโดเองเนี่ยสามารถฝ่าฟันทุกอย่างไปได้นะฮะ ส่วนดาวการงานนะ ดาวการงาน ต้องโคจรมาอยู่ในเรือนนี้ก็คือ ยี่สิบห้า พฤษภา ตัวโดเองเนี่ยอาจจะต้องฝ่าฟัน ถ้าเป็นจุดที่ดีที่สุดคือต้องรอวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาไปแล้ว ดวงของโดเองถึงจะประสบผลดีนะ ถึงจะประสบผลดี แม้ว่าศุกร์จะเล็งอังคาร อังคารเล็งศุกร์นะ แต่ตราบใดที่ ในภพวาสนาเนี่ยมีราหูอยู่ในภพเนี่ย มันไม่ดีทั้งนั้นนะฮะ ถ้าเป็นดวงคนขึ้นลงขึ้นศาลโอกาสแพ้สูงนะ ถ้าเป็นดวง เอ่อบริษัทอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาข้อกฎหมาย เราเห็นหลายๆบริษัทหรือหลายๆเหรียญเนี่ยถูกราหูทับนะ เช่นเหรียญ เอ่อที่เกิดราศีเมษกับราศีตุลที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะฮะ อันนี้เนี่ยเขาจะผ่านไปได้ก็คือต้องรอปีหน้าคือดาวพฤหัสย้ายมาราศีเมษนะ ราศีเมษตรงนี้ ประเด็น ในช่วงสั้นๆเนี่ย นะฮะ ถ้าเราจะหวังรวยทางลัด เราจะหวังรวยทางลัด เหมือนซื้อหวยอะนะฮะ เรามีโอกาสไหมที่ราคาเนี่ยจะดีดมาที่หนึ่งบาท อืม ก็น่าคิด แต่จะดีดมาเมื่อไหร่ล่ะ จะดีดมาเมื่อไหร่ล่ะ ผมก็ให้ช่วงเวลาก็คือ วันพรุ่งนี้นะฮะ พระอังคารจะย้าย ตัวดาวอังคาร ดาวอังคารเองเนี่ยจะย้ายวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยนะฮะ มันมี มันมี มันมีส่วนดีอยู่ก็คือ อังคารย้ายเนี่ยนะฮะ อังคารย้าย เวลาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ประมาณตอนเที่ยงคืนนะฮะ ประมาณเที่ยงคืนนะ เดี๋ยวนะฮะ ประมาณ ประมาณเวลาเนี่ยคือวันที่สิบหกแน่นอนละฮะ แต่เวลาที่ย้ายชัวร์ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมดูให้ เอ่อ อังคารย้ายวันที่สิบหก เวลา นะ อังคารนะฮะ ดาวอังคารย้าย อ่า วันที่สิบเจ็ดนะฮะ วันที่สิบเจ็ดก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ก็คือสามทุ่ม วันที่สิบเจ็ดเนี่ยคือตัวชี้วัดดวงของโดแล้วล่ะนะฮะ ถ้าเหรียญ LUNA นะ หลังวันที่สิบเจ็ดไป นะฮะ หลังวันที่สิบเจ็ดไปคืนวันที่สิบเจ็ดนะฮะ ถ้า เป็นวันเกิดแรก วันเกิดแรกนะ ราคาอาจจะดีดกลับตัวไป ถึงหนึ่งบาทได้ อันนี้คือซื้อหวยเลยละฮะ มันคือการแทงหวยเลยล่ะ แต่ถ้าเกิดนะฮะ วันที่สิบเจ็ดเนี้ย ดวงเขาไม่ใช่ดวงนี้นะ อ่า แต่เป็นอีกดวงนึงนะ อังคารย้ายมาตรงนี้ ก็ไม่ได้ทำให้ราคาขึ้น ก็ไม่ได้ทำให้ราคาขึ้น เพราะว่าถ้าราคาจะขึ้นเนี่ย มันต้องขึ้น วันนี้แล้ว มันต้องขึ้นวันนี้แล้ว เพราะวันนี้เนี่ยอาทิตย์นะฮะ ตัวพระอาทิตย์เองเนี่ยย้ายนะตั้งแต่ เจ็ดโมงยี่สิบเก้านาที ฉะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์เล็งพฤหัสเนี่ย ถ้าเป็นดวงที่เกิดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม ราคาเนี่ยมันต้องขึ้นวันนี้ นะฮะ แต่เนี่ยราคามันกำลังดั้มลงแต่อาจจะดีดตัวขึ้นในช่วง เย็นในช่วงเย็นนะในช่วงเย็น จนถึงห้าทุ่มเนี่ยราคาอาจจะดีดตัวขึ้นถ้าขึ้นวันนี้เนี่ยวันเกิดยี่สิบหกกรกฎาคมนะฮะถูกต้อง ถ้าเกิดเรามาพนันกันว่าไอ้ตัวไอ้ตัว ยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยแล้วก็ยี่สิบสามเมษายนเนี่ยตัวไหนถูกต้องเนี่ยสิ่งที่จะวัดได้เลยก็คือถ้ามันขึ้นก่อนวันที่สิบเจ็ด ราคามันดีดตัวขึ้นก่อนสิบเจ็ดเนี่ยสันนิษฐานเลยว่า ไอ้วันเกิดเนี่ยนะฮะ วันเกิดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยถูกนะแต่ถ้าเกิดมันไปดีดตัวขึ้นเนี่ยหลังวันที่สิบเจ็ดกรกเอ่อสิบ สิบเจ็ดเนี่ยนะสิบเจ็ดพฤษภาเนี่ย วันที่ยี่สิบสามเมษาถูกหลังจากนั้นมาเราเริ่มจะ ทายแม่นขึ้นแล้วเพราะอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเกิดราศีเมษจริงเนี่ยปีหน้าเขาสามารถฟื้นฟูกิจการได้จนสามารถที่จะกู้กลับมานะราคาอาจจะเกินหนึ่งบาท อาจจะถึงหนึ่งดอลลาร์เลยก็ได้นะ หมายความว่าถ้าราคาดีดตัวขึ้นนะฮะ อย่างมีนัยยะสำคัญตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด นะสิบเจ็ดพฤษภาไปจนเอ่อสิบเจ็ดพฤษภานะฮะในช่วงตอนเย็นนะคือตั้งแต่สามทุ่มไปเนี่ยสามทุ่มไปในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย แสดงว่า ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่จะกู้ LUNA กลับมาที่หนึ่งดอลได้ นะหนึ่งดอลได้ แต่ถ้าวันเกิดคือ ยี่สิบสามเมษาผิดแต่เป็นวันที่ ยี่สิบหกกรกฎาคมผิด ตัว LUNA เองนี่ก็อาจจะ อาจจะนะฮะอาจจะ ไปต่อไม่ได้นะหรือไปได้ก็เพียงแค่ สั้นๆนะฮะอาจจะไปแค่หนึ่งบาท แต่ไม่ถึงหนึ่งดอลหรือร้อยดอลก็ได้เพราะว่าปีหน้าเนี่ยเสาร์มันจะเล็งนี่ไงนะฮะเล็งศุกร์นะเล็งพระศุกร์ ฉะนั้นแล้วเนี่ย การลงทุนสำหรับ LUNA เองเนี่ย ในมุมมองของโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะถ้าเป็นวันเกิดวันใดวันหนึ่งถูกเนี่ยมันจะคาดการหลังจากนี้ไปได้อีกอีก อีกไกลเลยแหละอีกไกลเลยแหละนะตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็น real time เลยตอนนี้ราคากำลังลงนะราคากำลังลง ถามว่าราคาลงเนี่ยสามารถกลับตัวดีดกลับไปได้ไหมก็กลับไปได้อย่างที่ผมบอกฮะนักลงทุนเนี่ยรายย่อยเนี่ยท่านต้องดูให้ดีนะฮะว่า เนี่ยมันเป็นแค่รายย่อยนะเนี่ยคือผู้ซื้อรายย่อยมันจะไม่ใช่รายใหญ่ ถ้ารายใหญ่เนี่ยเขาเข้าตลาดเนี่ยมันก็ดีดขึ้นไปได้แล้วก็ทุบกลับลงมาได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เหรียญของ LUNA เองเนี่ยมันกลายเป็นมันกลายเป็นการแทงหวยแล้วอะมันเป็นการซื้อหวยแล้วว่าจะทายทายถูกหรือทายผิดนะเมื่อคาดการณ์อย่างนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นกัน ผมก็ให้เกณฑ์ไว้สองเกณฑ์นะฮะสำหรับคลิปที่สองนี้คือเกณฑ์ที่หนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าคืนนี้ราคาดีดขึ้นวันเกิดคือยี่สิบหกถูกนะแต่ถ้าวันที่สิบเจ็ดหลังสามทุ่มนะคือห้าทุ่มราคาดีดตัวขึ้นแสดงว่าวันเกิดยี่สิบสามเมษาถูกก็มีแนวโน้มว่าปีหน้าเนี่ยจะกู้กลับมาได้ที่หนึ่งดอลแต่ไม่หนึ่งดอลถึงสิบดอลน่ะหนึ่งดอลถึงสิบดอลแต่ถ้าแต่ถ้านะแต่ถ้านะแต่ถ้ามันก็ต้องมาลุ้นกันนะนะมาลุ้นกันแต่ถ้าวันเกิดยี่สิบหกถูกนี่คุณก็พยายามได้ได้กำไรแล้วก็ควรขายนะควรขายอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าตัวชี้วัดในสองวันนี้เนี่ยวันไหนถูกยี่สิบสามหรือยี่สิบหก ยี่สิบสามเมษายนหรือยี่สิบหกกรกฎาคมนะถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยก็เอาไปตัดสินใจเองนะว่าคุณจะลงทุนอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของ LUNA ที่มีคนกังวลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะผมก็ซื้อไว้แต่ตอนที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้ออยู่ในช่วงประมาณนี้นะเพราะว่าผมลงคลิปแรกเสร็จผมก็ซื้อเลยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกำไรกำไรเยอะเลยกำไรถือว่ากำไรเยอะมากเพราะว่าซื้อไว้แค่ หนึ่งพัน บาทตอนนี้กำไรขึ้นมาประมาณ สองหมื่น นะฮะ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่น ตอนนี้ก็น่าจะเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วมั้งเพราะมันทิ่มลงเนี่ยนะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดตาม LUNA แบบเรียลไทม์ลุ้นยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งที่จะออกวันพรุ่งนี้ซะอีกนะฮะอันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอย่างที่บอกครับว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมาผมก็เจตนาให้ลูกศิษย์ที่อยู่ในสำนักได้ฟังนะส่วนสำหรับบุคคลภายนอกนะฮะที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ติติงผมผมก็น้อมรับนะข้อบกพร่องผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นสีของเมาส์นะสีของเมาส์ไม่ว่าจะเป็นการพูดภาษาอังกฤษที่มันเพี้ยนๆไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีครับ